Walking like a boss, boss, boss. We make 'em talk, talk, talk. Yeah.
ในวงการ K-pop ทุกวันนี้ เรามักได้เห็นเด็กฝึกมากมายที่เติบโตขึ้นมาเป็นศิลปิน แต่จะมีสักกี่คนที่มีเส้นทางชีวิตที่เริ่มต้นจากการเป็นนางแบบตัวจิ๋วในวัยเพียงสองขวบ เติบโตมาเป็นเด็กสาวผู้หลงรักในเสียงเพลง ฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก และได้กลายมาเป็นเมนโวคอลผู้มีทักษะทางด้านการร้องเพลงดีที่สุดของวงเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่ที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง เธอไม่ใช่แค่คนที่ร้องเพลงเพราะหรือเต้นได้ดี แต่ยังมีความสามารถรอบด้านทั้งการแรป การเล่นดนตรี รวมถึงความคิดสร้างสรรค์ที่แสดงออกผ่านการแต่งเนื้อเพลงตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์ ไม่ใช่เพียงเพราะพรสวรรค์ แต่เป็นเพราะความพยายามที่หล่อหลอมรวมกันจนทำให้เธอโดดเด่นขึ้นมา ชื่อของเธอคือชินฮารัม หรือที่เหล่ามอนสตี้รู้จักกันในนามรามิ หนึ่งในสมาชิกของ BABYMONSTER เกิร์ลกรุ๊ปภายใต้สังกัด วาย จี Entertainment ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster KPop กันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน แอดก็ขอกันคนละไลค์คนละแชร์ พร้อมกับกดติดตามช่องของแอดเอาไว้ด้วยนะ รามิเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันเจ็ด ในกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ภายในครอบครัวเล็กๆที่ประกอบด้วยพ่อแม่และน้องชาย ความรักและการสนับสนุนจากครอบครัวเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เธอกล้าเดินตามฝันตั้งแต่วัยเยาว์ และใช่ค่ะ รามิเริ่มต้นบนเส้นทางสายบันเทิงตั้งแต่อายุเพียงสองขวบเท่านั้น ด้วยบทบาทของนางแบบเด็กในโฆษณาเสื้อผ้าและของเล่น เสน่ห์ของเธอไม่ใช่แค่หน้าตาที่น่ารักเกินวัย แต่รวมถึงความมั่นใจ ความกล้าแสดงออก และสายตาที่เปล่งประกายเหมือนรู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่อยืนอยู่ต่อหน้าผู้คน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ มีหลายคนที่ยังจำภาพของเด็กหญิงคนนั้นได้ดี และเชื่อมั่นมาตลอดว่าเธอจะต้องเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีความสามารถไม่ธรรมดา ในปี สองพันสิบแปด ขณะที่เธอมีอายุเพียง สิบเอ็ด ปี รามิก็ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นเด็กฝึกของ วาย จี Entertainment ค่ายเพลงที่ขึ้นชื่อว่าเข้มงวดกับการฝึกฝนที่สุดแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ เป็นสถานที่ที่ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถยืนหยัดอยู่ได้ยาวนาน หากไม่มีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง น้องออดิชั่นผ่านด้วยเพลง Look ของ Red Velvet สำหรับการเต้น และเพลง Good Time ของ O City and Carly Rae Jepsen สำหรับการร้อง จนได้เป็นเด็กฝึกในค่าย วาย จี Entertainment นับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เดือนสิงหาคมเป็นต้นมาค่ะ และรามิก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอคือหนึ่งในไม่กี่คนที่เหมาะสมกับการอยู่ที่นั่นจริงๆ น้องใช้เวลามากถึง หก ปีในฐานะเทรนนี เธอฝึกฝนอย่างหนักทั้งการร้อง การเต้น บุคลิกภาพ การถ่ายทอดอารมณ์ และการพัฒนาทัศนคติในแบบศิลปินมืออาชีพ เส้นทางนั้นไม่ง่าย ไม่หวือหวา ไม่มีแสงไฟมาส่องถึง มีเพียงความอดทนและการฝึกซ้ำๆในห้องซ้อมที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอผ่านอะไรมาบ้าง แต่ผลลัพธ์ของความพยายามเหล่านั้น คือพลังเสียงที่หนักแน่น และคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนในทุกการแสดง รามิไม่ใช่แค่ศิลปินที่ร้องเพลงได้ไพเราะ แต่เธอคือผู้ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านเสียงเพลงได้อย่างลึกซึ้ง ทุกถ้อยคำที่เปล่งออกมานั้นไม่เพียงแต่ชัดเจนและสวยงาม แต่ยังแฝงไปด้วยความรู้สึกที่สัมผัสได้จากใจจริง ราวกับว่าเธอกำลังเล่าเรื่องราวชีวิตผ่านเสียงของตัวเอง และด้วยคุณสมบัติเหล่านี้เอง รามิจึงเป็นสมาชิกคนแรกที่ถูกเปิดตัวต่อหน้าสาธารณชนในฐานะโปรเจกต์เดบิวต์ด้วยเพลง Let Me Love You โดย stage name ของรามิ ทาง วาย จี ได้ให้คำจำกัดความเอาไว้ว่า มันถูกสร้างขึ้นจากชื่อเล่นที่สมาชิกเคยเรียกมาจากฮารามี และเอาคำว่าฮาออก รามิ ตามความหมายของพจนานุกรมจึงหมายถึงความรัก ความสุข ซึ่งเราหวังว่ารามิจะเป็นนักร้องที่มอบความรักและความสุขให้กับทุกคนในอนาคต เธอจึงได้เปิดตัวเป็นสมาชิกลำดับที่ สี่ ของ BABYMONSTER นั่นเองค่ะ
사람량입니다. 저런 창의적인 능력, 창작적인 능력이 분명 베이비몬스터에 큰 도움이 될 거라고 생각을 했습니다.
แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันสูงมาก แต่รามิก็ไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยลดละความพยายาม และยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอย่างต่อเนื่อง รามิถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะทางด้าน vocal อย่างแท้จริงในวง BABYMONSTER เลยล่ะค่ะ เสียงร้องของเธอไม่เพียงแต่ไพเราะและทรงพลังเท่านั้น แต่ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้ง ทำให้น้องได้รับตำแหน่ง Main Vocal ของวง ซึ่งเป็นบทบาทที่ต้องรับผิดชอบด้านคุณภาพเสียง และการนำพลังของเพลงไปสู่ผู้ฟัง แม้แต่ประธานค่ายอย่างหยางฮยอนซอกยังเคยกล่าวชื่นชมถึงทักษะทางด้านการร้องเพลงของน้อง ว่าเสียงของรามินั้นวิเศษมาก พรสวรรค์และการสร้างสรรค์สไตล์เพลงในแบบของเธอจะเป็นประโยชน์ต่อวงได้อย่างแน่นอน
이 보컬에 대해서는 와, 이거 이기, 이기기 힘들다. 왜냐면 보컬의 목소리가 가진 매력이나 그 스타일이 뭐 여느 팝 가수하고 비교해도 뒤지지 않을 만큼 굉장히 놀라운 보컬 실력을 가지고 있다.
ซึ่งตัวน้องเองก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นถึงพรสวรรค์ทางด้านเสียงร้องได้อย่างแท้จริง ด้วยโทนเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ และความสามารถในการเรียนรู้ที่รวดเร็ว รวมถึงการออกเสียงที่ชัดเจน และการควบคุมเทคนิคการร้องที่ยอดเยี่ยม อย่างในเพลง Pick Up Your Feelings ของ Jazmine Sullivan การร้อง cover ของรามินั้นไม่เพียงได้รับคำชมล้นหลามจากทาง วาย จี และเหล่าแฟนคลับเท่านั้น แต่ยังติดอันดับที่ แปด บน Billboard Hot Trending Songs ทั้งที่ยังไม่ได้เดบิวต์ ซึ่งสาเหตุที่น้องใช้เพลงนี้ในการประเมินรายเดือนครั้งสุดท้าย ก็เป็นเพราะ Pick Up Your Feelings จะช่วยส่งเสริมให้เสียงของรามิดูมีชีวิตชีวาขึ้น รวมถึงน้องเองก็ได้นำเพลงนี้มาแสดงอีกครั้งใน stage โซโล่ของรามิในคอนเสิร์ต Hello Monster พร้อมทั้งโชว์ทักษะทางด้านการเล่นดนตรีอย่างกีตาร์ไฟฟ้า ผสมผสานเข้าไปในโชว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ part ไฮไลท์ในท่อน high note รามิสามารถรับผิดชอบมันออกมาได้ดี จนออกมาเป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบจริงๆค่ะ
Now I take the weight of me.
นอกจากกีตาร์ไฟฟ้าแล้ว น้องยังสามารถเล่นดนตรีได้หลากหลายชนิดทั้งกีตาร์โปร่ง อูคูเลเล่ และเปียโนอีกด้วยนะคะ
준비를 해왔어요.
저는 느낌 좋았던 것 같아요. 요거
ในแต่ละเพลงของ BABYMONSTER นอกจากเสียงร้องหลักของรามิแล้ว เธอยังรับผิดชอบโน้ตสำคัญที่สุดของเพลง ทั้งโน้ตปิดท้ายท่อนฮุก เสียง support ในไลน์คอรัส รวมถึง ad-lib เกือบทั้งหมดของวง และไม่ว่าจะแนวเพลงไหน บัลลาด อาร์ แอนด์ บี หรือฮิปฮอป เสียงของรามิก็ยังคงเข้าได้กับ member คนอื่นอย่างไร้รอยต่อ โทนเสียงของเธอมีความ unique แหบเล็กน้อยแต่ไม่พร่า หนาแต่นุ่ม เป็นเสียงที่สามารถแต่งอารมณ์ของเพลงได้เหมือนช่างฝีมือที่ลงพู่กันสุดท้ายในงานศิลปะเลยล่ะค่ะ อย่างในเพลง Like That ที่รามิทำหน้าที่ร้องประสานเกือบทั้งเพลงเลย หรือจะเป็นท่อนไฮโน้ตแบบ Love Maybe หรือว่า Love in My Heart เสียงของเธอช่วยยกระดับเมโลดี้หลักให้มีมิติ มีอารมณ์ และฟังดูลึกซึ้งขึ้นในทุกวินาทีจริงๆ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้รามิแตกต่างจากนักร้องทั่วไปก็คือ การควบคุม dynamic ตั้งแต่เสียงต่ำไปจนถึงเสียงสูงได้อย่างแม่นยำ เธอรู้ว่าควรจะเปล่งเสียงออกไปอย่างไร และควรผ่อนจังหวะในการออกเสียงอย่างไรเช่นเดียวกัน ทุกลายที่เธอร้อง ทุกคำที่เปล่งออกมาไม่ใช่เรื่องของโชคหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่มันคือผลลัพธ์ของการฝึกซ้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฝึกจนเทคนิคไม่ใช่สิ่งที่ต้องคิดก่อนใช้ แต่กลายเป็นสัญชาตญาณที่แทรกอยู่ในลมหายใจของรามิไปแล้ว
Got them, what you say? Are you ready? Set, turn on the lights.
ถึงแม้หลายคนจะจดจำรามิหรือชินฮารัมจาก BABYMONSTER ในฐานะ Main Vocal ด้วยเสียงร้องที่ทรงพลังและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่จริงๆ แล้วเธอยังซ่อนอีกหนึ่งความสามารถที่น่าทึ่งเอาไว้ด้วยนะคะ นั่นก็คือทักษะการแรปที่ไม่ธรรมดาเอาเสียเลย ด้วยโทนเสียงที่แหบเล็กน้อย หนานุ่ม และฟังดูเท่แบบธรรมชาติ รามิจึงสามารถแรปออกมาได้อย่างโดดเด่นโดยไม่ต้องพยายามให้ดู fierce เสียงของเธอมีพลังที่ดึงดูดผู้ฟังได้ตั้งแต่คำแรก และยังสามารถเปลี่ยนโทนเสียงให้เข้ากับอารมณ์ของเพลงได้อย่างลงตัว ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือรามิมีความสามารถในการคุม flow ได้ดีมาก ไม่ว่าจะเจอจังหวะเร็วหรือซับซ้อนขนาดไหน เธอก็สามารถแรปออกมาได้อย่างชัดเจนทุกคำ ทั้งในภาษาเกาหลีและภาษาอังกฤษเลยล่ะค่ะ สำเนียงชัด การออกเสียงเป๊ะ และยังสื่อสารอารมณ์ ของท่อนแรปออกมาได้
Kiss that big rock.
อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย
Tunnel vision twenty twenty top notch. Spend a millions of it, I'm so hot. Put some ice on my wrist, that's what.
팔다리가 진짜 긴데 그게 유일하게 자기의 팔다리를 컨트롤할 수 있는 친구? 빠르게 동작을 넣고 빼고 하는 거에 있어서 힘들 수 있는데 그걸 정말 잘 해내고 있어요.
นอกจากนี้ในทักษะด้านการเต้นของน้อง รามิเองเริ่มต้นฝึกเต้นตอนเข้ามาเป็นเด็กฝึกที่ วาย จี Entertainment ในช่วงแรกของการฝึกฝน น้องโดนดุค่อนข้างบ่อยมากเลยล่ะค่ะในเรื่องของการควบคุมร่างกายในขณะที่เคลื่อนไหว แต่รามิก็ไม่เคยย่อท้อต่อความพยายามเลยแม้แต่วินาทีเดียว จนส่งผลให้เธอกลับกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกที่เต้นได้สวยงาม และมี balance ที่สุดคนหนึ่งของ BABYMONSTER ด้วยรูปร่างที่สูงที่สุดในวง ถึงแม้จะมีแขนขาเรียวยาว แต่เธอกลับจัดระเบียบร่างกายของตนเองได้ดีมาก มีความคมชัดของ Body Lines และมี dynamic รู้จักการผ่อนหนักผ่อนเบาขณะเต้น จากคนที่เพิ่งเริ่มฝึกฝนตอนเป็น trainee กลายเป็นคนที่ยืนเต้นข้าง main dance ได้อย่างไม่เคอะเขิน เมื่อนำมารวมกับเสียงร้องที่ทรงพลังและ unique เข้าไปอีก รามิจึงถือเป็นอีกคนที่มีความเป็น all-rounder แบบที่ วาย จี ภูมิใจนำเสนอในตัวตนของ BABYMONSTER นั่นเองค่ะ อีกทั้งเธอยังเป็นหนึ่งใน member ที่สื่อสารได้ถึง สาม ภาษา ทั้งภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ และภาษาไทยค่ะ ใช่ค่ะ น้องพูดไทยได้และพูดได้ชัดมากจนแฟนๆ ถึงกับยกให้เป็น member ชาวไทยคนที่ สาม ของวงเลยทีเดียว โดยที่มาของน้องปลากระพง มาจากทางเหล่ามอนสตี้ชาวไทย พากันเรียกอย่างรักใคร่เอ็นดู เพราะในช่วงแฟนมีต See You There in Bangkok เมื่อปีที่แล้ว BABYMONSTER มาไทย น้องก็ขยันพูดภาษาไทยมาก แล้วก็มักจะเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับพริตาและชิกิต้าอยู่เสมอ อีกทั้งเมนูอาหารไทยที่รามิชอบ คือปลากระพงทอดน้ำปลากับผัดไทย น้องต่างทำเอาแฟนคลับชาวไทยหลงเอ็นดูกับความน่ารักไปเป็นแถบเลย ดังนั้นในทุกครั้งที่น้องพูดภาษาไทย น้องปลากระพงจึงไม่ใช่แค่ชื่อเรียก แต่มันคือสัญลักษณ์ของความรัก ความเอ็นดู และความผูกพันที่มิเรียและมอนสตี้ชาวไทยมีให้กับรามิอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ
씨 부터 그럼 한국어 보여주세요.
รามิ พูดอะไรดี
어.
อ่าใครๆก็ไม่รักหนูขนาดพัดลมยังใส่หน้าลอย
ใช่ค่ะ มีค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะมีค่ะ กางเกงช่างแล้วก็ตลาดค่ะ
กางเกงช้างและ
ใช่
หนึ่งในจุดเด่นที่หลายคนอาจมองข้ามไปของรามิ ก็คือความสามารถในการสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคนรอบตัวได้อย่างลึกซึ้ง รามิมักจะจับจุดเฉพาะของสมาชิกแต่ละคนได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ สำเนียงการพูด ลักษณะท่าทาง หรือแม้แต่มุกตลกที่สมาชิกแต่ละคนชอบใช้ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจ ความตั้งใจ และความสนใจในตัวเพื่อนร่วมวง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นภายในกลุ่ม BABYMONSTER นั่นจึงเป็นที่มาของการเลียนแบบการเป็นสมาชิกคนอื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ เธอสามารถเลียนแบบทั้งน้ำเสียง จังหวะการพูด ท่าทาง หรือแม้แต่บุคลิกเฉพาะตัวของเพื่อนๆ ได้อย่างสมจริงและสนุกสนาน ซึ่งรามิไม่ได้เพียงแต่สร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนในวงเท่านั้นนะคะ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสังเกต วิเคราะห์ และถ่ายทอดบุคลิกของผู้อื่นออกมาได้อย่างแม่นยำ การที่เธอถ่ายทอดบุคลิกรวมถึงลักษณะท่าทางของแต่ละคนใน BABYMONSTER ออกมาได้ดีขนาดนี้ ก็ยิ่งตอกย้ำว่ารามิเป็นคนที่มีทั้งเซนส์ การเอาใจใส่คนรอบข้าง และความสามารถในการแสดงที่น่าจับตามอง
성대모사. 성대모사
สมมุติเลียนแบบชิกิต้านะ and action.
อ่ะมามีอ่ะอะไรนะไม่รู้อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะฮะอ่ะโอเคโอเคอ่ะไม่รู้
ถึงแม้พวกเราจะได้เห็นถึงพัฒนาการในด้านศิลปินของรามิมาตลอด นอกจากนี้น้องยังชอบเล่นกีฬาแถมยังเล่นได้หลากหลายชนิดอีกด้วยนะคะ โดยคุณแม่ของรามิเคยเล่าว่า น้องเป็นเด็กที่แข็งแรง มีพลังเหลือล้น ชอบการแข่งขัน และมีความมุ่งมั่นสูงมาตั้งแต่ยังเด็ก ไม่ว่าจะเป็นในสนามกีฬาหรือเวลาที่ตั้งใจทำสิ่งใดก็ตาม ตั้งแต่สกี สเก็ต วิ่งผลัด แบดมินตัน ไปจนถึงบาสเกตบอล เคยเป็นนักกีฬาวิ่งของโรงเรียน ซึ่งรามิก็ทำได้ดีแทบทุกชนิดเลยค่ะ โดยเฉพาะบาสที่เคยสอบได้คะแนนเต็มจากการชู้ตลงทุกลูก เรียกได้ว่ามีความแม่นยำและความมั่นใจแบบที่หาได้ยากในคนวัยเดียวกัน ความรักในกีฬาของรามิไม่เพียงช่วยให้ร่างกายของเธอแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังปลูกฝังวินัย ความอดทน และความกล้าเผชิญกับความท้าทาย ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการเป็นศิลปินที่ดี โดยปัจจุบันนะคะ น้องเรียนอยู่ที่ Hallym Multi Art School ภาควิชาดนตรีประยุกต์ที่เดียวกันกับอายอน และเป็นนักเรียนทุนเพียงคนเดียวของสาขานี้ในรุ่น นี่จึงเป็นหลักฐานชัดเจนว่าเธอมีทั้งความสามารถและความตั้งใจในทุกการเจริญเติบโตเลย ถึงแม้จะยังอยู่ในช่วงวัยเรียน แต่สิ่งที่รามิแสดงออกมาในทุกเวทีการแสดง ก็บ่งบอกได้ชัดเจนว่าเธอกำลังเติบโตอย่างมั่นคง ทั้งในฐานะศิลปิน และแบบอย่างของเด็กยุคใหม่ที่ balance ได้ทั้งความสามารถ ความพยายาม และหัวใจที่ไม่หยุดเดินตามความฝัน จนกลายมาเป็นรามิ BABYMONSTER ในปัจจุบัน จากจุดเริ่มต้นที่เธอเลือกจะก้าวเข้ามาในเส้นทางนี้ ตั้งแต่วัยเพียง สิบเอ็ด ขวบ ที่ใช้ความฝันเป็นเชื้อเพลิง เปลี่ยนพรสวรรค์ให้กลายเป็นพลัง และทำให้การฝึกฝนกลายเป็นธรรมชาติราวกับหายใจ รามิใช้เวลากว่า หก ปีในฐานะเด็กฝึก ผ่านการร้องซ้ำไม่รู้กี่ครั้ง การซ้อมนับครั้งไม่ถ้วน และหยาดเหงื่อที่รินไหลในทุกๆวัน เพื่อแลกกับความฝันเพียงหนึ่งเดียว จนกลายมาเป็นหนึ่งในพลังสำคัญของ BABYMONSTER เธอไม่ใช่คนที่โดดเด่นมาตั้งแต่แรก ไม่ใช่คนที่ใครพูดถึงมากที่สุดในช่วงเริ่มต้น แต่รามิคือคนที่ไม่เคยหยุดพัฒนา วันแล้ววันเล่า เธอฝึกร้อง ฝึกเต้น ซ้อมแล้วซ้อมอีก จนทุกอย่างกลายเป็นสัญชาตญาณ กลายเป็นตัวตนที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ และเปล่งประกายได้ด้วยความสามารถอย่างแท้จริง ถึงแม้ตอนนี้น้องจะขอเวลาพักเพื่อดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเอง มันคือช่วงเวลาสำคัญที่น้องจะได้พักผ่อน เพื่อกลับมาอีกครั้งด้วยพลังที่หนักแน่นกว่าเดิม เสียงที่ทรงพลังยิ่งขึ้น และหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมา แล้วทุกคนล่ะคะ รู้สึกประทับใจอะไรในตัวเด็กคนนี้ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้อีกเช่นเดิม หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ของแอดเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอด แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย